นะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ตัวกลมเทรดเดอร์นะครับวันนี้มาลุย OTC เช้าๆกันนะฮะตี 5:30นะครับเริ่มกันนะครับมีทุนอยู่650เหรียญนะครับกดไม้ละ300เหรียญนะครับแพ้2ไม้ก็ stop loss จบงานนะครับชนะ2ไม้ก็จบงานนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเช้าๆนี้จะเป็นยังไงนะครับก็เปิดคู่เงินมาไว้แล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาเลือกแนวกันว่าแนวจะเป็นยังไงนะฮะ ตอนนี้แนวยังไม่ค่อยชัดนะEJ ผมว่าชัดเจนสุดนะตรงนี้มีแนวรับนะฮะตรงนี้มีแนวรับกราฟ เป็นเทรนลงก็จริงนะแต่ผมว่าแนวเนี้ยน่าสนนะครับมีเส้นกริดอยู่ด้วยนะ ถ้ากราฟยืนบนเส้นกริดได้หรือยืนบนแนวได้มีโอกาสขึ้นต่อนะแต่ถ้ากราฟหลุดแนวรับตรงนี้ลงมาผมว่าน่าจะลงยาวนะครับเพราะกราฟตอนนี้กำลังปรับเป็นเทรนขาลงนะครับตัว high ตัว low เริ่มต่ำลงเรื่อยๆนะฮะ ส่วน EG ก็เป็นเทรนขาลงชัดเจนนะ แต่ยังไม่มีแนวนะครับยังไม่มีแนวปล่อยเข้าไปก่อนนะครับ ส่วนEU ตรงนี้มีรับเก่านะ มีแนวรับเก่าซึ่งเป็นแนวต้านใหม่นะฮะมีโอกาสนะมีโอกาสเดี๋ยวลองตีแนวไว้ก่อนนะครับ ผมว่าน่าเก็บแนวนี้ มากกว่านะโอเคมีโอกาสลุ้นนะ ส่วน NU น่าสนนะครับกราฟเป็นเทรนขาขึ้น นะฮะกราฟเป็นเทรนขาขึ้นมีแนวรับนะครับ ต้องดูว่าเขาเล่นกับแนวรับนี้หรือเปล่านะ โอเคใช้การได้นะครับเป็นเทรนขาขึ้นนะกำลังปรับตัวนะครับ NU ใช้การได้ส่วน AC ผมว่าเขาน่าจะเบรกแนว ต้านหรือว่าเขาลงมาหาแนวรับ ตอนนี้กำลังลงมาหาแนวรับนะ ผมตีแนวรับต่ำสุดนะฮะแนวรับต่ำสุดดูซิว่าเขาจะลงมาเล่นกับรับนี้หรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นรับต่ำสุดนะโอเค ส่วน UC วิ่งขึ้นไปแล้วนะผมว่าอาจจะเบรกแนวต้านแนวนี้นะ เดี๋ยวตีแนวไว้ก่อนแต่ไม่รู้ว่าจะเบรกหรือเปล่าถ้ากลับตัวลงมาก็มีโอกาสลงต่อนะแต่ถ้าเบรกแนวขึ้นไปเนี่ย มีโอกาสขึ้นไปหาแนวต้านด้านบนไหม หรือเขาจะขึ้นไปหาแนวต้านด้านบน แนวต้านที่เป็นโดจินะฮะ ผมว่าเขามีโอกาสที่จะขึ้นมาหาแนวต้านแนวนี้นะ โอเค แนวนี้มีโดจิส่งกราฟลงนะครับแล้วก็มีเส้นกริดด้วยนะ มีโอกาสนะฮะมีโอกาสที่จะกราฟจะลง UC น่าสนนะฮะ อาจจะต้องรอนะอาจจะต้องรอ แต่แนวนี้เป็นแนวรับเก่าซึ่งเป็นต้านใหม่นะครับ EJ ยัง NU หลุดแนวมันแล้วนะครับ แท่งนี้ยังเข้าไม่ได้นะสำหรับ UC เพราะแท่งก่อนหน้าเนี่ยขึ้นค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับอาจจะต้องรอแท่งนี้จบก่อนนะว่าแท่งนี้จะจบตรงไหน ถ้าแท่งนี้จบใต้แนวโอเคมีโอกาสเข้าออเดอร์นะแต่ถ้าจะกดแท่งนี้เลยผมว่ายังเสี่ยงนะครับเพราะเทรนเขาขึ้นมาค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับ EJ เป็นกรอบพักตัวหรือกรอบ sideway นะฮะ หรือ NU เขาจะวิ่งมาหาแนวรับแนวนี้นะ โอเคผมว่าแนวรับนี้น่าสนนะครับส่วนคู่อื่นตอนนี้ยังไม่ชัดนะฮะ AC break แนวต้านไปแล้วนะครับต้องดูว่าเขาจะเบรกแนวไปแบบจริงหรือเปล่า <laughs> หรือเขาเบรกไปแล้วเขาจะกลับตัวลงมา เบรกไปแล้วนะฮะ EJ ก็ไม่น่าสนNU น่าสนนะ มี reject ไหม โอเคมีแรงซื้อนะมีแรงซื้อนะ เดี๋ยวรอได้ราคานิดนึงนะฮะ ผมว่ามีโอกาสขึ้นต่อนะเพราะเทรนเป็นเทรนขาขึ้น โอเคมี reject นะฮะ ไป ผมว่าแนวนี้ค่อนข้างที่จะมีแรงนะเพราะว่าเป็น doji ผม calibrate ที่ doji ฝั่งซ้ายมือนะครับผมแล้วก็เป็นเทรนขาขึ้นนะครับขึ้นไปแล้วก็กลับมาทดสอบที่แนวรับอีกรอบหนึ่งนะฮะ มาลุ้นกันดูนะฮะมีโอกาสนะมีโอกาส ยังน่าสนใจอยู่นะแนวเนี้ยจะไหวหรือเปล่านะครับ reject ขึ้นไป เจคขึ้นไปโอเค แบบนี้มีโอกาสรอดนะฮะแบบนี้มีโอกาสรอดนะครับ สบาย ฮะ โอ้โห ความรู้สึกเหมือนตกเหี่ยวนะฮะ แพ้วิสุดท้ายแล้วก็จุดเดียว โอ้โหมาได้ยังไง โอ้ยลงมากินแล้วก็ขึ้นต่อ โอเค โอ้โหโดนแบบนี้เข้าไปไม้แรกนี่ถึงขั้น ไปไม่เป็นเลย <laughs> โอ้โหลงมาได้นะฮะ มาไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวเราปรับขนาดไม้ไปเป็น351เหรียญก็ ถ้าออเดอร์นี้แพ้อีกก็จบงานนะฮะพักผ่อนนะ โดนไม้เมื่อกี้ไปนี่ ติดตาติดใจความรู้สึกเหมือนอยู่ๆก็ตกเหวอะฮะ โอ้โหลงมาได้ยังไงเนี่ย ขึ้นไปแบบชิลๆแล้วอะ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อในออเดอร์ที่2นะครับ ถ้าแพ้ก็จบนะ ถ้าแพ้ก็จบนะ เจ็บปวด เจ็บปวดรวดร้าว มาแบบวิสุดท้าย ไม่ใช่วิสุดท้ายสิมันต้องแบบเสี้ยววิสุดท้ายจริงๆนะฮะ แท่งเมื่อกี้ อ่ะโอเค ลืมมันไปนะครับ ลืมมันไปแล้วเราก็ไปลุยกันใหม่ เราก็ไปลุยกันใหม่ นะครับ เดี๋ยวปรับขนาดไม้ก่อนนะฮะ มา จะยังไง วันนี้จะยังไง นะฮะ เริ่มไม้แรกมาก็ไม่ค่อยมี โชค มีดวง มีลางกับเขาเลย <laughs> โดนไปได้ยังไง UC นะฮะ UC อาจจะเบรกแนวนี้ขึ้นไปแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องรอนะครับ ถ้าเบรกจบแบบนี้ไม่เล่นนะ ปล่อยผ่านนะฮะ จบแบบนี้ปล่อยผ่านนะ แล้วก็ลงมาเลยนะฮะ ลงมาเลย AC ก็เป็นเทรนขาขึ้นชัดเจนนะ แต่กราฟยังก้ำกึ่งกึ่งในแนวอยู่นะฮะ ลองตี trend line อาจจะวิ่งลงมาหา trend line นะ โอเค รอก่อนนะครับ ไม่เป็นไร รอก่อน รอก่อน รอได้ รอได้ ต้องเน้นๆนิดนึงนะ อีกออเดอร์หนึ่ง นะครับ EG วิ่งขึ้นไปหาแนวต้านแนวนี้นะ ผม calibrate ที่ doji นะครับ ก็มีโอกาสนะฮะ มีโอกาสเพราะว่าเทรนเป็นเทรนขาลงนะครับ ไว้ใจได้ มา UC ยังไม่เล่นกับแนวนะ EJ ก็ยังไม่เล่นกับแนวนะ NU น่าสนนะ ผมว่าตอนนี้มีน่าสนอยู่ 2-3 คู่นะครับ อาจจะต้องนั่งรอนิดนึงนะ เพราะว่าตอนนี้กราฟ ยังไม่เล่นกับแนวนะครับสำหรับคู่ EG คู่นี้มีแนวต้านนะ ต้านด้านซ้ายมือนะครับ แต่เขาวิ่งไปไม่ถึงแล้วกลับตัวลงมานะครับ อาจจะต้องรอนิดนึงมีโอกาสนะ ถ้าแท่งนี้จบใต้ SMA 5 แล้วแท่งต่อไปเนี่ยมีโอกาส ได้นะครับ ส่วน AC ผมว่าน่าจะวิ่งลงมาหา trend line ละ ถ้าหลุด trend line แท่งนี้มีโอกาสลงต่อนะ ส่วน UC UC ติดแนวต้านแนวนี้นะฮะ โอเค ไป EG EJ EJ เดี๋ยวนะ ยังไม่หลุดแนวนะ NU ก็ยังไม่เล่นนะ รอนิดนึง รอนิดนึง ผมว่า AC มีโอกาสหลุดนะ ต้องแท่งถัดไปนะครับแท่งนี้ยังไม่มีโอกาสกดลงนะเพราะว่าเขายังไม่หลุดแบบ 100% ผมอาจจะรอให้เขายืนยันแนวแล้วก็หลุดแบบ 100% หรือว่าเขาจะวิ่งมาหาแนวรับอีกรับหนึ่งนะ อาจจะต้องรอจบแท่งนี้นะNU มาละ ถึงไหมถ้าถึง SMA 5 กดขึ้นได้นะฮะ มาไหม ไม่มานะฮะมาไม่ถึงนะ AC น่าสนนะ AC น่าสนนะครับแท่งนี้ต้องจบใต้ trend line นะถ้าจบใต้ trend line แท่งต่อไปขึ้นไป reject มีโอกาสกดลงได้นะครับ รอ จบไหน จบไหนถ้าจบบนเทรนถ้าจบแบบนี้อาจจะขึ้นต่อละนะครับจบแบบนี้อาจจะขึ้นต่อละต้องรอนะครับต้องรอ โอ้มีแรงซื้อนะ เดี๋ยวปรับ ผมว่าถ้าลงมาอีกรอบหนึ่งเนี่ย คือถ้าลงมาหา trend line อีกรอบหนึ่งฮะมีโอกาสกดขึ้นได้นะ โอเคขึ้นไปละ EG ขึ้นไปถึงไหม แนวต้านนี้ค่อนข้างแข็งแรงนะ แต่ต้องขึ้นไปถึงปลายไส้จริงๆนะฮะถึงจะมีโอกาสกดลง นะครับ ไม่ขึ้นนะไม่ขึ้นรอก่อน โอ้ยโดนดันลงมา จริงๆแท่งนี้เขามีโอกาสนะ แต่ผมว่าเขาน่าจะไปติดแนวฝั่งซ้ายมือนะ มันมีแนวต้านกับแนวรับตรงนี้หนึ่งแนวนะครับอาจจะต้องรอนิดนึง โอเคอันนี้น่าสนนะถ้าจบใต้ SMA 5 นะ เดี๋ยวผมขอตี trend line ระยะสั้น ถ้าจบใต้ในมีโอกาสกดลงนะถ้าจบแบบนี้ปล่อยผ่านนะฮะปล่อยไปก่อน EU ยังไม่เล่นกับแนวนะ EU รอไปก่อน ตอนนี้ยังก้ำกึ่งนะ ยังไม่มี เดี๋ยว เขาอาจจะเล่นกับแนวนี้นะอ้าว <laughs> พอปรับแนวขึ้นปุ๊บทะลุลงมาเลยถ้ายืนบนแนวนี้ได้มีโอกาสขึ้นต่อนะครับสำหรับคู่ AC NU ก็ยังไม่เล่นนะ UC ไปติดแนวต้านแนวนี้จริงๆด้วย EJ ก็ยังไม่ชัด EU ก็ยังไม่ชัดนะฮะ รอนะครับอาจจะต้องรอนิดนึงต้องรอนิดนึง อย่ามาคาแนวนี้นานสิ <laughs> จะกลับตัว อ้าว แท่งนี้กลับลงมาละ แต่ยังติด trend line อยู่นะ ยังซื้อลงไม่ได้นะครับ โอเค แบบนี้น่าสนนะ ถ้าขึ้นไปถึง SMA 5 หรือขึ้นไปถึงแนวต้านนะ มีโอกาสกดลงได้นะฮะ เฮ้ย ถึงไหม ถึงไหม ไปอีกหน่อย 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 โห คู่นี้ก็เป็น gap อย่างสวย แต่ gap ยังไม่ข้ามแนวนะ เอาไว้ก่อน นี่อันนี้น่าสนนะฮะ แต่ไม่ทันนะฮะ ไม่ทัน เขาไม่ได้ขึ้นนะฮะ เขาขึ้นไปไม่ถึง SMA 5 นะครับ ถ้าขึ้นไปถึง SMA 5 เนี่ย น่ากดนะ แท่งต่อไปน่าสนนะ EU ยังนะครับ ถ้าแท่งนี้จบใต้แนวนะ มีโอกาสกดลงนะครับ เสียดายนะฮะ เขาขึ้นไปไม่ถึงเส้น SMA 5 นะเมื่อกี้ ถ้าขึ้นไปถึงเนี่ยมีโอกาสกดลง แต่แท่งต่อไปน่าสนนะ โอเค แบบนี้ถ้าขึ้นไปถึง SMA 5 นะ น่ากดลงนะครับ ไปหน่อย ไปหน่อย ถึงไหม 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 ไป โอเค มี reject ไหม มี reject ไหม ไป อีกหน่อย มัน reject ไม่ชัดนะฮะ มัน reject แบบก้ำๆกึ่งๆ ผมก็ไม่กล้ากดนะครับ โห ถ้าขึ้นไปแล้วกระชากแบบจึ๊กอย่างเงี้ย โอเค น่ากดนะฮะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ออเดอร์นี้มันต้องเน้นๆนิดนึงนะ <laughs> มันต้องเน้นๆนิดนึง เป็นไง ถ้า โอ้โห เป็นไง ถ้ากดก็ win นะ ถ้ากดก็ win นะ แต่ไม่กด กระโดดแบบนี้ไม่กดแล้วนะฮะ เสียดาย เสียดาย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร นะฮะ เดี๋ยวหาแนวชัดๆนะฮะ โอเค ผมว่าแนวนี้ใช้การได้นะ แนวต้านแนวนี้นะฮะ โอเค เป็นรูปแบบกลับตัวนะ ผม calibrate ที่ PA กลับตัวนะครับ แท่งนี้ก็ลงมาด้วย หลุด trend line แล้วนะฮะ แต่แนวนี้ไม่น่าไว้ใจนะ ผมไม่น่าไว้ใจแนวนี้นะ ผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะกด แต่น่าสนนะ ผมว่าแท่งเนี้ยถ้าจบใต้แนวนะฮะ มีโอกาสลงนะ แนวนี้น่าสนนะฮะผมว่านะ ถ้ากราฟขึ้นไป reject อีกรอบนะ แนวนี้ไม่น่าสนละนะครับ ผมว่าอันนี้รูปแบบชัดเจนนะ รูปแบบชัดนะฮะมีอ่อนแรงที่แนวนะโอเคถ้าขึ้นไป reject นะมีโอกาสกดลงได้นะครับแนวค่อนข้างชัดเจนนะฮะ เจกไหม reject ไหม โอเคผมรู้สึกว่ามีแรงขายนะ โอเคมีแรงขายนะ ไป นะครับผมถือว่าผมได้ราคาดีนะสำหรับแนวต้านแนวนี้นะครับก็ต้องมาลุ้นดูว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดู5วิดีกว่ามัน จะรอดไม่รอดฮะลงมาก่อนลงมาก่อนนะฮะใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆลงมาก่อนผมว่าแนวสวยด้วยนะ แล้วก็ถือว่าได้ราคาดีด้วยนะ แบบนี้ไม่น่ารอดนะ <laughs> แบบนี้น่าจะทะลุ เฮ้ยลงมา ลงมาลงมา ไม่น่ารอดนะฮะทะลุ SMA 5 ขึ้นไปเฮ้ยไว้ มาหลอกให้อยากแล้วก็จากไป โอเคแบบนี้ไม่รอดนะฮะ ทะลุไปเลย แนวค่อนข้างสวยนะฮะผม calibrate ที่รูปแบบกลับตัวแดงกลืนกินนะฮะแท่งก่อนหน้ายืนยันสวยงาม นะครับก็ วันนี้ก็ stop loss ไปนะฮะแพ้ไปตามรูปแบบนะครับตามเงื่อนไขตามรูปแบบกดแบบเดิมๆแนวเดิมๆแต่พอดีเขาทะลุนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ฝากไว้นะฮะก็มันมีโอกาสพลาดกันได้ก็ถึงแม้จะตามรูปแบบตามเงื่อนไขก็พลาดก็แพ้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อแพ้แล้วก็หยุดนะฮะ stop loss นะครับล้างพอร์ตก็คือ stop loss วันนี้พักผ่อนนะครับวันนี้พักผ่อนก็ฝากไว้นะครับ2ออเดอร์นะครับส่วนใครที่ ต้องการเปิดบัญชีทดลองเทรด IQ Option สามารถกดสมัครลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตัวกลมเทรดเดอร์ด้วยและกันนะครับผมสำหรับวันนี้พักผ่อนได้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับผมสวัสดีครับ